สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงให้ความสำคัญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และสุขภาพอนามัยของเด็ก เยาวชน ผู้พิการและผู้สูงอายุ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ แก่สถานสงเคราะห์ ห้า แห่ง เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา วันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศตรีวีรพันธ์ภูวจินดา เป็นประธานเชิญสิ่งของ เครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่ผู้พิการ ผู้สูงอายุ และเจ้าหน้าที่จำนวน ห้าสิบ คน ณ สถานสงเคราะห์บ้านสิริวัฒนธรรม อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลโทพิชิตอ่อนอิน เป็นประธานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ไปมอบแก่ผู้พิการผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่จำนวน แปดสิบสอง คน ณ มูลนิธิผู้สูงอายุ บ้านผู้สูงอายุบ้านลุงสนิท อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านผู้หญิงอินทิราพลธรเป็นประธานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภค และเวชภัณฑ์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบหก ชุด ณ สถานสงเคราะห์เยาวชนมูลนิธิมหาราช อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คุณจันทนีธนรักษ์เป็นประธานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่ผู้สูงอายุและเจ้าหน้าที่จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบ คน ณ ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุวาสนเวศ อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจโทพรเทพจันชิดฟ้าเป็นประธานเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคพระราชทานไปมอบแก่เด็กและเยาวชนหญิงรวมถึงเจ้าหน้าที่จำนวน แปดสิบสอง คน ณ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ บ้านเกร็ดตระการ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ที่ผ่านมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์กับพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์รวมทั้งพระราชทานเลี้ยงอาหารแก่สถานสงเคราะห์ต่างๆเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันคล้ายวันประสูติและวันสำคัญต่างๆมาโดยตลอดมีพระราชหฤทัยมุ่งมั่นที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์และแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนรวมถึงเด็กเยาวชนผู้พิการผู้สูงอายุในสถานสงเคราะห์ต่างๆให้มีโภชนาการที่ดีมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น